สวัสดีครับ สวัสดี คุณอยู่กับผมนะครับ SIT THE GAME วันนี้เนี่ยมีรถมานำเสนอครับ รถ Bullet ครับ รถคันนี้เนี่ยมีการปรับใหม่ การเลี้ยวนี่ดีมากๆครับ ไปดูกันดีกว่าว่ามันเลี้ยวดีแบบไหน มันจะเลี้ยวขนาดไหนกันเชียววะครับพี่ นี่อย่างที่บอกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป ในด้านความเร็วและการออกตัวเนี่ย ออกตัวเนี่ยจะช้านิดนึงแต่ว่ามันจะไปแรงที่ปลายนะครับ แรงสูงสุดเนี่ยก็ถึง สองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ และสิ่งที่มันทำให้รถคันนี้เจ๋งก็คือการเลี้ยวครับ เป็นการอัปเดตเข้ามาใหม่ครับ เกี่ยวกับระบบการเลี้ยวของรถ Bullet นะ คือมันจะเลี้ยวดีมากครับ ใครที่ยังไม่ได้ลองเนี่ยแนะนำว่าให้ไปลองครับ คือมันชุบชับชุบชับชุบชับ โอ้โห คล่องตัวมากครับ ใครที่เป็นสายเข้าซอกเข้าซอย ชอบลงชอบเลี้ยวเนี่ย คือเหมาะมากๆครับ นะไปลองกันได้รถ Bullet ปรับการเลี้ยวแม่งโคตรดีครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเอาไปหนีตำรวจบ้างนะ แล้วจะทำคลิปมาให้ดูว่าผมจะรอดหรือว่าผมจะเกมไหม เออ จะลองเอาเทคนิคต่างๆ ผสมเข้ากับการเลี้ยวของรถที่มันปรับมาใหม่ที่ดีขึ้น แล้วรถมันแรงด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ย รถคือแรงเท่ากับรถตำรวจเลยครับ คือสูสีกับตำรวจเลยก็ว่าได้ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าจะใช้เทคนิคการขับ มีฝีมือมากน้อยแค่ไหนครับ อ่า เดี๋ยวไปลองกัน